Fighting till the end, knowing who I am. I'm made for battle of the honor. Soldiers never cry.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี Review กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนออาวุธ Pixel Pass Challenge อาวุธสุดท้ายกิจกรรมอัปเดตนี้นะครับผมแต่ละของรางวัลเหล่านี้ครับผมไม่ว่าจะมีทั้งปืนใหม่และอุปกรณ์เสริมใหม่นะครับผมคุณจะต้องปลดล็อก Pixel Pass เป็นสีทองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมภารกิจแรกเล่น map Teamfight โดยใช้อาวุธที่มีชื่อว่า Wither's Ward นะครับผมฆ่าศัตรูห้าสิบครั้งนะครับภารกิจที่สอง เล่นเล่นเม็ดแบบสะสมแต้มสกอร์ เก้าหมื่น point ครับผมภารกิจที่สามทำ Pixel Pass Level ให้ถึงหกสิบเก้านั่นเองนะครับผมภารกิจที่สี่ชนะสามครั้งติดกันโดยใช้อาวุธระดับ Legendary ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงและไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับผมและภารกิจสุดท้ายชนะสี่สิบครั้งเล่นใหม่ใหม่ก็ได้นะครับผมโดยอาวุธนี้มีชื่อว่า Punching Mushroom นะครับผมมีความประสิทธิภาพสี่ร้อยยี่สิบสามเป็นอาวุธแบบระดับเทพยิงระยะไกลไปสิบเจ็ดบรรจุกระสุนสิบเอ็ดนัดเร็วไปสิบห้าสามารถยิงเป็นเลเซอร์ยิงผ่านทะลุกำแพงได้และสามารถ reload กระสุนสร้างความเสียหายกับศัตรูใกล้ๆนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นการดีไซน์ของปืนแบบแนวปืนพกหนึ่งแล้วก็จะมีหิ่งห้อยข้างในอยู่นะครับผมและความสามารถและอุปกรณ์เสริมใหม่ก็มีชื่อว่า Hyno Frog นะครับผมมีความประสิทธิภาพสามร้อยสิบแปดเป็นอาวุธขว้างระดับตำนานสามารถใช้นานสิบวินาที cooldown สามสิบห้าวินาทีความสามารถของอุปกรณ์เสริมนี้นั่นก็คือสามารถสร้างแรงดึงดูดให้กับศัตรูได้สร้างสร้าง damage boost ให้กับตัวเองได้และรวมถึงสามารถใช้นานแบบอยู่นานขึ้นนั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆนะครับผมสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม เวลาการโจมตีปุ๊บสามารถสร้างกระสุนปุ๊บ damage ให้กับศัตรูได้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์เสริมนี้ถ้าเกิดสร้างแบบปุ๊บ มันจะดูดได้นะครับผม และเราสามารถสร้าง damage boost ให้กับตัวเองนั่นเองรวมถึงเพื่อนในทีมได้นะครับผมเวสตันถ้าเกิดว่าแบบเป็นศัตรูมันจะโดนดูดแทนนะครับผม นี่ก็คืออาวุธหนึ่งสามารถเล่นแบบประชิดตัวได้นะครับผมโดยการยิงปุ๊บกระสุนโหลดกระสุนปุ๊บสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับผมแต่การยิงปุ๊บมันจะเหมือนคล้ายๆแบบปืนอะไรบางอย่าง นี่แหละ มันจะมีหิ่งห้อยนะครับผม อืม ตอนแรกผมดูแล้วมันเป็นหิ่งห้อยมากกว่า เพราะมันเรืองแสงได้นั่นเองนะครับผม ยิงไปปุ๊บ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือความสามารถของของปืนพกนี้นะครับผม คุณสามารถจะยิงไปแล้วก็โหลดกระสุนไปสร้างความเสียหายกับศัตรูนะแทนที่จะเป็นมีดนั่นเอง มันมันก็หมายความว่าปืนพกมีดนั่นเองเวลายิงไปปุ๊บอือหือ กว่ายิงปุ๊บ damage ก็อือหือเบาเบา อันนี้คือยิงแบบตรงๆเน้นๆนะถ้าเกิดว่ายิงหัวประมาณสอง สองสามทีดับนั่นแหละครับผม มันเป็นอาวุธหนึ่งที่แบบมันต้องเล่นแบบ แบบประชิดตัวเท่านั้นนะครับผมเล่นคุณไม่สามารถเล่นแม่นไกลๆอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับผมส่วนเวลาโถมถึงนี้ปุ๊บมันจะมีเตือนนาฬิกานั่นเอง อือ นี่นะ นี่คือสร้างแบบแรง แม่เหล็กนั่นเอง แม่เหล็กดูด นี่ไง headshot โอ้ยนี่ไง headshot โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ยพึ่ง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 ใคร ไม่สนแล้วไม่สนแล้วหลบก่อนไว้ก่อน เอาตัวรอดก่อนเก็บเลือดเรียบร้อยก่อนครับ เอาละได้เวลาใช้อุปกรณ์เสริมแล้ว โอเคผมถือนี้เพื่อเหมือนเป็นเข็มทิศมากกว่า เออ แบบโหลดกระสุนไม่นี่ทำงี้ได้ครับผมปืนพกมีดนี่มาดิใครอยู่ใกล้ๆปุ๊บก็โดนแบบ เรียบร้อยโดน โดนผึ้งหรือหิ่งห้อยกัด มันก็เจ๋งดีนะแต่ว่าปัญหาคือก็แบบถามว่าผมอันนี้ความคิดส่วนตัวนะถามว่าปืนนี้มันเล่นได้ไหมมันก็แบบ โอเคอยู่นะก็คือแบบมันไม่ได้ โอ พี เสมอไปถ้าเกิดว่าเล่นแมมใกล้ๆเงี้ยก็ยังแบบ ได้เปรียบบ้างนะครับผม อืม นั่นแหละครับผมก็ปืนพกนี้ก็แบบ นี่นะไอ้นี่นี่นี่แบบ เล่นอย่างนี้ก็ได้ครับผม อันนี้ แต่ละคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมกับอาวุธนี้ ขละขละแม่เมืองจีนบ้าง อืม ตัวกระสุนนี่ ก็ถือว่าแบบเจ๋งดีนะถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่แบบป้องกันตัวอึดขึ้นแล้วเวลาลงกระสุนปุ๊บมันก็ได้อยู่นะครับผม อืม ปังเข้าไป เอาละ เอารู้สึกว่าบอทมันแบบไม่โดนดูดตรงกลางกลางแฮะ น่าแปลกแฮะถ้าเกิดเป็นคนผู้เล่นปกติสามารถโดนดูดได้นะครับผม สร้าง damage boost ให้กับตัวเองแต่ถามว่าเพื่อนในทีมมันเป็นไปได้ไหมน่าจะเป็นไปได้ครับผม ตอนแรกผมมองดีๆเหมือนเป็นปืนเอเลี่ยนมากกว่าแต่ไม่ก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผม อันนี้ยิงทะลุกำแพงได้แต่ damage เบาเบา อืมโหลดกระสุนอืม ยิงไปโหลดกระสุนไปอันนี้คือผมปรับให้ไม่แบบโหลดกระสุนไวขึ้นนะครับผมอันนี้ผมไม่ใช้ เอ่อโหลดแบบมีกระสุนติดตัวนะเยอะนะครับผมมันก็ไม่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ อืม มันจะได้โหลดโหลดไวขึ้นดีกว่า คนเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว นี่แหละโหลดกระสุนเข้าให้ อืม ยิงไปยิงไปอืม headshot ถ้ายิงบอทล้วนๆนะมันก็แบบดีอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบใส่เกราะอึดๆปุ๊บโอ้โหยิงแค่แบบแบบสามสี่นัดดับนั่นแหละครับผม เกราะยังอึดยิงตรงตัวเน้นๆนะถ้าเกิดยิงหัวปุ๊บประมาณสองทีน่าจะดับอันนี้ก็เผื่อไปก่อน หมดกระสุนหมด โอเคเจอแล้ว เรียบร้อย กว่าจะหากระสุนได้เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวกระสุนโหลดตัวเองไม่ได้หมดลืมไปลืมไป ยิงหัวยิงหัวอืม เอาทำไมไม่เห็นเราแฮะ มีแต่บอทยิงเราผม อืม เออ ยิงเข้าไปโอ้โอ้ย ตัวตัวเองไม่ได้อีกแล้วกระสุนหมด เอ้ยพึ่ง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  กระสุนหมดอีก หมดหมดทุกอย่างโอเคเจอแล้วขอบคุณครับ อืม เออเอาลงกระสุนไม่ได้อีกแล้ว เอาเฮ้ยทำไมไม่สนเราดีแล้วดีแล้ว โอเคจุดเกิดก็ได้ครับผมกระสุนมัน drop จุดจุดเกิดที่เรา อืมทำไมทำไมบอทมีแต่ยิงเราแต่ว่าทำไมคนอื่นไม่ยิงเรา สงสัยมันไม่มีตัวตนยังไงวะเนี่ย เออ กระสุนหมดอีกแล้ว โอเคอย่างน้อยก็แบบ มีสัตว์เลี้ยงก็พอแบบ damage boost นั่นเองเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขายิงโดนหรือเปล่าแต่ว่าเขาอาจจะยิงไม่โดนเราก็เป็นอย่างนี้ครับผม เอาละ ปับปับนี่แน่ โกระสุนพร้อม นี่ถ้าเกิดแบบนี้มันยังก็แบบอืมนี่ดิถ้าเกิดคนเล่นใหม่ๆก็ยังได้อยู่นะครับผม อืมมาให้หมดโอ้โหโอ้ย ยิงไปปุ๊บมันก็ต้องเจออะไรที่แบบ อืม ดูสองทีประมาณสองที อืมลงกระสุน ละ นี่แน่ อืม อืม แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรอื่นเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ละครับผม อืม อืมอืมอ้าว รู้สึกว่ามันมีคนคิดว่าเป็นแฮกเกอร์แต่อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่รู้บอกว่าใคร แฮกเกอร์งง แล้วก็ออกเกม อืมเล่นไปปุ๊บโอ้ย อืม อย่างที่เห็นครับ ถึงแม้เป็นการดีไซน์ที่มันมันบอกไว้ก่อนเลยก็ถือว่าแบบ ก็ตัวโอเคอยู่นะครับผมอืมอืม โหลกระสุนเนี่ยเจอบอทที่ยิง one shot หมด โหลกระสุน ไม่โดนอีกแล้วเออยิงกำแพงเอ้ยเมื่อกี้ยิงกำแพงอันนี้ work จริงๆครับผมเกือบแล้วอันนี้อันนี้ได้จริงๆด้วย อ่าอันนี้อันนี้บังเอิญนะครับผมถือว่าผมลองทั้งหมดแล้วนะครับผม จบกันแล้วนะครับสำหรับรีวิวอาวุธ Pixel Part ทั้งหมดเหล่านี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอาวุธหนึ่งที่แบบพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับผมส่วนความคิดของคุณก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้หรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยในที่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกับอัปเดตซีซั่นใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสวัสดีครับ
Leading till the end, you know who I am. I've crossed the river through the fire, chasing for the light. The light shines through my eyes.